ทักษะสำคัญมากที่สุดที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุข กับทุกอย่างรอบตัว MadameNez นะคะได้อ่านเรื่องนะคะสำคัญจากคุณจิมรอนนะคะที่เป็นไลฟ์โค้ชชื่อดัง ซึ่งเขาเสียชีวิตไปนานมากแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการโฟกัสอยู่กับปัจจุบันค่ะ คุณจิมรอนเขาบอกว่าคนเยอะมากเลยนะคะที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะขาดทักษะสำคัญก็คือเรื่องของการโฟกัสนะคะ เช่นบางคนอาบน้ำในขณะที่อาบน้ำกลับคิดถึงเรื่องงานที่กำลังจะเดินทางไปในอนาคตนะคะ แทนที่จะเอาใจนะคะ เอาตัวเองอยู่กับการอาบน้ำหรือบางคนไปเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนไปทะเลกับครอบครัวกับลูก แต่กลับที่จะคิดเรื่องงานคุยงานนะคะ มัวแต่จะสนใจอยู่กับเรื่องที่เป็นงานนะคะพอทำงานอยู่ในที่ประชุมกลับนึกเสียดายวันในช่วงเวลาดีๆ ที่ไปทะเลแต่ไม่ได้ใช้เวลาให้เต็มที่กับครอบครัวหรือกับลูก เห็นไหมคะว่าเพียงเพราะเราขาดการโฟกัส มันก็เลยทำให้เราเนี่ยวุ่นวาย แล้วก็ทำให้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยหมดความสำคัญหรือไม่สำคัญเพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยMadameNez นะคะแนะนำนะคะเราเอาเรื่องของการโฟกัสนะคะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องที่อยู่ตรงหน้า เรื่องที่อยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นครอบครัวนะคะเป็นคนรักเป็นลูกของเรานะคะหรือแม้แต่ช่วงเวลาดีๆ ที่เราได้ใช้ดูแลตัวเอง ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยMadameNez ว่าเนี่ยเรานะคะก็น่าจะมีความสุข แล้วก็จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแบบที่เราตั้งใจไว้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆนะคะ จากMadameNez นะคะ ก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ